มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจร
นายไพฑูรย์ โพธิ์หมุด เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับ ป เจ็ด จากโรงเรียนบ้านดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับมศห้า จากโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกแนะแนว จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ประวัติด้านการทำงาน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่โรงเรียนบ้านหนองแค่วิทยา อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่บ้านโนนม่วง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเขาตะครอง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านห้องทราย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ผลงาน ครูชำนาญการพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติพจน์ เป็นมิตรกับทุกคน ข้อคิดจากพี่ถึงน้อง จงภูมิใจในอาชีพของเรา
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า บูชา
นางทิพวรรณ โพหมุด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับ ป เจ็ด จากโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับมศหนึ่ง ถึงระดับมศห้า จากโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตร วิชาการศึกษาชั้นสูง เอกประถมศึกษา จากวิทยาลัยครู สุรินทร์ จบการศึกษาคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการแนะแนว จากวิทยาลัยครู มหาสารคาม จบการศึกษาศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการศึกษา จากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ประวัติด้านการทำงาน บรรจุรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่โรงเรียนบ้านซำ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโคกล่ามวิทยาคาร อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวังยาว อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านห้องทราย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ผลงาน ครูชำนาญการพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก คติพจน์ ความสุขอยู่ที่ใจ อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข ข้อคิดจากพี่ถึงน้อง จงรักเกียรติ รักสถาบัน และรักศิษย์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา